ทำพิธีกรรมให้ผมหน่อยครับ หมอ โอเคครับ
แป๊บนึงนะหมอไล่อยู่ อ๋อสมาเซเฮสมาสะเฮสมาสะฮาเซเฮเซเฮสะโฮสะฮาสะเฮเฮซาบะเลซาบะเลซาบะลาโอซาบะลาซาบะลาซาบะเล
เห็นป่ะดูดิ
อ๋อมันมาแล้วมัน
เกินไปเปล่า
ไปพาหมอไปรับมา
ช่วยด้วยครับโดนขู่ฆ่าครับ
อะไรใครจะไปฆ่าคุณ
พี่เปาครับโดน
คุณหมอจะไปลอยโคมที่ไหนครับ
โอ้โห
โดนเด็กโคตรแรง
จุดโคมไปไหนครับเนี่ย ไปต่อเลยสัตว์ ไปต่อไปต่อ
ฮัลฮัลโหลครับไอ้นี้เล่นเล่นรถอะไรกันอยู่ครับเนี่ย พี่โรนครับ
อะไรนะครับ
อันนี้ใช่รถซ่าผ้ากันเปื้อนเปล่าครับ
ว่าผมหมอปลาหมอปลาหมอปลา
อ๋อ ว่าแล้ว
หมอปลา
โอ้นี่มาทำรายการนะแฟมิเลียเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่
มีผี
ผมแย่
ฮะ
ผมแย่ผมแย่
ขอดูหัวหมอปลาหน่อยนี่ครับหน้าตบจัง <laughs> หยอกครับหยอกครับ อันนี้ผม
หมอปลามาใครครับ
หมอปลาใส่เหรียญปลาผีด้วยครับเนี่ย หยอก
หมอปลามาใครครับเนี่ย
หมอปลามาอันนี้ ตอนนี้เพื่อนผม นี่
มีเพื่อนด้วยเหรอครับ
หมอหมอปลาครับ
ว่าไง
ไอไอเคสสรุปไอที่ที่เขาโกงเงินไปนี่หมอปลาช่วยยังครับเนี่ย
โอ้ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไม่เราเรื่องที่
ช่วยช่วย
นักโทษยาเสพติดนะครับสองร้อยคนนะครับ
เออ
อ๋อก็เนี่ยผมออกมาจากตรงนั้นนะ
อืม หมอปลาไม่ค่อยยุ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นผมก็โดนบำบัดอยู่ด้วย
เอา หมอไม่ปล่อยโคมลอยครับ
ว่าว่าจะเอา
เฮ้ยแต่หมอปลานี่กินตัวเหม็นนะเนี่ย
นะครับ
ขอเยี่ยมหน่อยได้ไหมครับไปอาบน้ำก่อนได้ไหมครับเนี่ย
แท็กซี่ทำไมนะครับ
เอ้ยตอเต้
ตอติครับ
ตอติทำไมครับ
เอาไปลอยโคมครับ
อ๋อ
เขาขู่ฆ่าหมอนะ
ขึ้นรถดิ
ดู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 พี่เปาดู
อะไรครับผมต่อยอวกาศครับ
ต่อยอวกาศแค่ต่อยอากาศไอ้สัส
ฮัลโหล
ไปยังอ่ะ
ไปครับไปแล้ว ฮัลโหลครับหมอปลา
ว่าไง
ไอไปดูดวงให้ผมหน่อยได้ไหมครับบ้านผมมีผีอะครับ
ใช่เหรอ
ไป
ศาลเปล่า
มีครับมีศาลครับมีพวก
ผมถีบศาลทิ้งเลยนะ
ได้ครับหมอไปดูให้หน่อยได้ไหมครับ
อยู่ไหนอะ
ได้ไหมครับ
ตามมาครับหมอ
หมอไปด้วยครับหมอไปเคส
เคสอะไรหมอมึงลงไปดี
โอ้โห
กูกระทืบแม่งเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์
ถือว่าน้องกูขอหมอปลาครับปลาครับ
ไปดิไปดิครับ
พาหมอปลาไปดูก่อนนะ
อ่ะดูอะไรวะ หมอปลามาด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่ศาลไง ให้หมอปลาไปดูศาลหน่อย
ในหมอปลามึงวะ
ข้างหลังไงพี่นี่ไง
เขาจะตามไปไหนอ่ะ
ผมไปดูบ้านผมอะครับ ตรงศาลนะครับ
หมอปลามาดูศาลเหรอ
ใช่ครับจ้างหมอปลาไปดูศาลครับ มันมันมันมีผีหรือเปล่า เอาง่ายๆพี่มันกวนส้นตีนในเนี้ย เดี๋ยวผมจะกวนตีนมันก่อน <laughs> อ๋อหมอปลาเบรกทำไมน่ะ หมอปลาจริง <laughs> หมอปลาเป็นไรครับหมอปลา
ทำไงเนี่ยหมอปลาเอ้ยต๊อตตี้เอ้า
หมอปลาเป็นไรครับเมื่อกี้เนี่ยออกจากรถ
โอ้โห
ขึ้นมาเลยครับหมอปลาขึ้นรถมาเลยครับ
ไม่ผมมากับเพื่อนเดี๋ยวผมไปรถเพื่อน
อ๋อ
อีกไกลปะเนี่ย
ไม่ไกลแล้วเพื่อนหมอปลาเป็นไรคอเป็นไรครับ
นี่เป็นฤาษีดัดตน
หลังหลังไม่ดีหลังไม่ดี
หลังไม่ดีอันนี้ผีเข้าผมกำลังรักษาอยู่
โอเคครับ
ไปยังนะ
ไปครับไปครับ
บ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ยจะไปบ้าน
จะถึงแล้วครับพี่พี่เปา อ่ะพี่กูหาย ไปเองนะหมอ อ้าวไอ้เฮียพี่ชายกูเป็นอะไรตายเฮ้ยมึงลงมาเคลียร์นี่ดิเมื่อกี้มึงก็
ไม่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 กูผิดเองกูผิดเองกูผิดเองกูไม่ไม่ได้
นี่ไงนี่ไงเขาเขาด่าเขาเขาด่า
อะอะไรไม่ฮะไอคนที่ตายมึงสรุปมึงจะเอาใช่ไหมอะไรพี่ไม่มีอะไรพี่
<laughs>
เก่งจริงนะอยู่กับผู้หญิงอ่ะ
โอ้ย
อ้าวอย่าสบพี่กูซ้ำด้วย
คุณหมอคุณหมอเรียกอะไรครับคุณหมอ
หนึ่งสองแปดสามครับ
ฟรีได้ไหมครับเนี่ยในฐานะกู้ภัย
คุณหมอไปช่วยแมวตกตัวท่อด้วยครับ
<laughs> เออ
ให้คุณหมอไปช่วยแมวดีครับเป็นกู้ภัยอ่ะ
หมอปลา หมอปลาปะ เดี๋ยวผมพาหมอปลาไปดูศาลก่อนบอกให้รัดเข็มขัดรัดเข็มขัด
รัดแล้วรัดแล้วโทษทีโทษทีไอ้สัตว์โทษที ไม่ไปไหนต่อนะไปไหนต่อมึงพาหมอปลาไปกูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูยังจับใจความไม่ได้เลย
น้ำมันหมดป่ะพี่
อ๋อ มันหมดก็เปลี่ยนรถมั้งไอ้เหี้ยแล้วมันหมดก็เติมนี่สัตว์
ก็รอก็นี่ไงจะพาหมอปลาไปนี่ไง
มึงพาหมอปลาไปไหนอะ
ไปดูศาลกับบ้านผม หมอปลาเขาจะไปเอาแล้วหมอปลาชวนหาที่อะไรล่ะเนี่ยเอาเอาเอา
ไปดูศาลเหรอ <laughs> แล้วในคอมกระตุก
หนึ่งครับหมอปลาเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันแป๊บหมอปลาโทษทีนะวิ่งไกลอ่ะ หมอ หมอ
อุ้ยหมอ
เฮียหมอจะตายอยู่แล้ว นี่เติมแก๊สหรือเติมน้ำมันเนี่ย
เป็นอ่าเติมแก๊สครับเติมแก๊สครับ
เออ
รถใช้แก๊สวิ่งแก๊สอ่ะ หมอ
แล้วหมอปลาเติมผมไหมล่ะ
หมอครับแต่บ้าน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 ผมหลังนี่มันแบบ มันมีศาลอยู่อ่ะ
เออนั่นน่ะ
ศาลมันคือผมจะออกจากแท็กซี่แต่ทำไมผมงงว่าทำไมผมไม่ได้ออกสักทีอ่ะผมเป็นเพราะอะไรไม่รู้อ่ะ
นั่นน่ะผมว่าผมว่าสารนั่นแหละสารนั้นมันกดคุณไว้อยู่
นายหมอปลา
สารอะไรวะหมอ
หมอปลาช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู
เนี่ยเดี๋ยวไปฉีดสารฮะ
หมอปลาช่วยด้วยอ่ะ
ได้ครับ แต่กูพาไปหาลองเอ็กเอสซัด
เปิด
ครับพี่
เติมดีเติมดีดีเอ็กอยู่
ผมแบบไม่ได้โหวตแท็กซี่สักทีเฮ้ยเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะสารตัวนี้พี่ดูพี่หมอปลาดูบ้านให้หน่อยได้ไหมครับ หมอปลา เฮ้ยมันขยับมาใกล้ๆดีจะคุยกับหมอปลาฮัลโหลครับหมอปลา
ไปดิ
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
อ่ะเราเพื่อนทำอะไรน่ะ
อ๋อแป๊บหนึ่งครับหมอ
เล่นยา
อ๋อ
ผมใช้ ดี เอ็กซ์ อยู่
อ๋อโอเคอัพอยู่
ก็รอเลยดิ
ได้เลย
เออทำไมแท็กซี่คันนี้ดุกันจังวะ
ปลาครับหมอปลา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ผมจะพาไปหารองเอ็กอะ
อะไรนะ
จะพาไปหาคนชื่อเอ็ก ผมบอกว่าสารสารผมมีสารอยู่บ้านเนี่ย มันมีสารอยู่จริงๆพี่ผมไม่ได้ปลดแท็กซี่ผมถามว่าเป็นเพราะอะไรอะ <laughs> ให้หมอปลามาดูให้
มึงไปเอาหมอปลาเขาสัตว์
ไม่ได้อ
โอ้ยเหี้ยคนเยอะไอ้ตอส
ำถึงแล้วหมอเนี่ยมันจะมีสารเก่าๆอยู่อะครับ หมอครับ
ไหนอะไหนอะ
และไอ้นี่มันเป็นอะไรอะหมอ
ของเข้าของเข้า
อ๋อเนี่ยครับหมอ
ดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์ แกดอล
เนี่ยครับพื้นที่แถวนี้แหละครับหมอ
ครับ
ยังเลยครับ
พื้นที่เนี่ย
ตามให้
พื้นที่แถวนี้แหละครับ
ดูให้เดี๋ยวผมดูให้ก่อน
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเรื่องค่อนข้างสำคัญอ๋อไม่หมายถึงว่า
ผมไม่ได้ปลดแท็กซี่สักทีอะครับหมอ เป็นเพราะอะไรนะครับ
เดี๋ยวเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะตรงไหน
ไม่ไม่ไอไม่จามเลยแล้วเหรอครับหมอ
ยังยังยังไม่เจอยังไม่เจอ
อ๋อครับครับ
ยังไม่เจอรอก่อน
ครับครับ หมอนี่เอาค่าค่าเหนื่อยไหมครับเนี่ย
เอาเอาดิคิดดิทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองอ่ะ
ครับครับ
อ่าเนี่ยผมผมจับได้ละจับได้ละจับได้ละ
ครับ
จับได้ละ
มึงเล่นอะไรกูดู
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนครับ ไหนครับ เฮ้ยหมอเป็นไรอ่ะ
ผมแย่ผมแย่ ผมแย่
เอาอะไรไหม
ตรงนี้ตรงนี้เลยนี่ต้องทุบเสาตรงนี้
ทุบเหรอครับ
ทุบเลยทุบเลย โทษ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 หลบไปหลบไปก่อนหลบไปก่อน
โทษครับหมอโทษครับ
เดี๋ยวหมอทำเองเดี๋ยวหมอทำเองหลบไปหลบไป
ครับครับ หมอ
นี่เตะแม่งเลยเตะแม่งเลยตรงนี้
เจอสารมาเนี่ย
เรียบร้อยแล้วไม่เกินสามเดือน ไม่เกินสามเดือนปลดแท็กซี่แน่นอน
โอเคครับหมอ
ได้อ่ะสองหมื่น
เอาไปสี่เอาไปสี่เดือน
เลขอะไรครับ
เนี้ย
หนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งสามหนึ่งแปด
สองพันได้ไหมครับ
ได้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 โอเค
โอเค
เดี๋ยวก็ได้ปลดละหมอทำพิธีให้ละ
ผม
โอเค
แล้วหมอหมอครับ
ว่าแต่มีมีสเต็กปะเนี่ย มีเนื้อปะ
อ๋อหมอปลาไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ไม่ได้ช่วงนี้กินหมดจะตายแล้ว
โอเคครับโอเค แต่หมอปลาปากเหม็นนะเนี่ย
ธรรมดาหมอถือศีล
หมอปลาพึ่ง
ไหนไหนพึ่ง ไม่ใช่ที่พึ่ง
นี่ไงพึ่ง
นั่นหัวกู
หมอปลาครับ
ว่าไง
อ่าสรุปว่าผมจะได้ปลดอีกสามเดือนใช่ไหมครับ
ไม่เกินสามเดือนไม่เกินสามเดือนหมอหมอหมอทำพิธีแล้ว
ตามจริงผม ผมว่าผมปลดวันนี้ครับแต่มันไม่มาสักทีอะครับ
มันติดอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ตรงเสานี่เหรอครับ
เรา ใช่ใช่เราไปทำอะไรไว้เปล่าเรามาเยี่ยวรถอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เคยเปล่าตอนเกิดตอนอะไรอย่างเงี้ยเรามาแปลงร่างอะไรแถวนี้หรือเปล่า
ไม่นะครับ
ใช่เปล่าเราเป็นตัวเล็กๆเขียวๆอ่ะหมอเห็นอยู่อ่ะ
อ๋อน่า
หมอรู้สึกได้ใช่ป่ะตอนนั้นอ่ะแขนยาวๆ
ใช่ครับหมอใช่ครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะแล้วตอนนั้นเราทำไม่ดีไงเราตกมาจากข้างบนเรื่อยๆใช่ป่ะ
อ๋อมีมีมีทำพิธีกรรมให้ผมหน่อยได้ไหมครับหมอผมอยากได้ดวงดีๆครับ
ได้ได้ ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคครับหมอปลา ทำพิธีกรรมให้ผมหน่อยครับ หมอ โอเคครับ
แป๊บนึงนะหมอไล่อยู่ อ๋อสมาเซเฮสมาสะเฮสมาสะฮาเทเฮเซเฮสะโฮสะฮาสะเฮเฮเฮซาบะเลซาบะเลซาบะลาโอซาบะลาซาบะลาซาบะเล โอเคเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละทุกอย่างจะ
อันนี้มีมีค่าครูไหมครับ
ดี อีกสองพันอีกสองพัน
อ๋อครับครับครับ เลขเลขอะไรครับ
โอ้ยโทษ
หนึ่งสามหนึ่งแปดเอ้าโอ้ของเสื่อมไหมเนี่ยของเสื่อมไหมเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษครับมือมือ มือลั่นครับพี่พี่ชายโทษโทษครับหมอปลาโทษครับมือมือ
หมอหมอ
ไม่เป็นไร
ลั่นนิดนึงฮะ
มันเป็นอะไรครับหมอปลา
ได้ได้ได้
หมอปลาครับมันมันมันเป็นเพราะตรงไหนนะเอาดีๆไล่แต่แรกให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ นี่นี่ก็ตอนนั้นที่คุณ
มึงเคยให้พาหมอมาทำอะไรเดีย
ก็ตอนแรกที่คุณอ่ะเป็นตัวเขียวๆใช่ไหมผมเห็นภาพอ่ะแขน
อ่า
ครับหมอปลา
ยาวๆเนี่ยแล้วคุณตกมาแต่ภาพในจอคุณอ่ะมันมันตกตรงนี้
ครับ ครับ ตกมาจากตรงไหนครับ ผมเป็นเพราะตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
มันต้องทุบออกเหรอครับหมอ
เมื่อกี้ผมถีบไปแล้ว
เอาไล่คาถา
ถ้าถีบแล้วหายไหมครับผมช่วยถีบอีกทีหนึ่ง
หายหายหายอ่าเนี่ย
แล้ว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 ผมจะได้ปลดจากแท็กซี่ตอนไหนครับ
อ่า เนี่ยไม่เกินสามเดือนอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห หมอถ้าถ้ามึงมองอย่างไรกูก็มองออกไอสัตว์
อ่ะเนี่ยอ่ะเพื่อนเนี่ยหัวแดงเนี่ยมีแมวเกาะหมอสัมผัสได้อ่ะเดี๋ยวหมอไล่ไล่คาถาให้
อ่ะ อ่ะ
อาซาบาเซอาซาบาเฮซาเซอาเซอาเซอาปาจาเฮซาโซโฮลาเลฮาลาเลเฮเฮอาซาบาเซอาซาบาโฮเฮเฮ
มึงแน่ใจนะว่านี่คือคาถาเนี่ยหมอ
มา อ่ะจริงๆนี่เรียนมาจากไอ้นี่เลย
ผมเป็นแมวมีแมวอยู่แล้วนะ
อ่ะนี่เรียนมาเรียนมาจากแอฟริกา
เออ
ใช่เหรอ
โอ้โหดูตัวดิเนี่ย
เรียนไกลนะ
คาถาอะไรของมึงวะนะ
เรียนมา
ไอ้เหี้ยตอนแรกตัวขาวไว้นี่ตอตตีอีกนี่ไปอยู่แอฟริกามาดำปีเนี่ยตักแดด
ใช่เหรอ ไม่
ฮัลโหลหมอแต่ขนรักแร้หมอแลบปะ
หมอ
โอ้โหเหม็นด้วยอย่าเข้าใกล้นะเนี่ย
หมอปลาอาบน้ำบ้างไหมเนี่ย
ไม่อาบเขาถือศีลถือศีล
หมอ
อ๋อถึงว่าเราใส่ชุดใส่ชุดขาว
นี่ที่คอนี่
หมอแล้วหมอว่าตอจะได้ออกจากแท็กซี่อีกสี่เดือนเหรอ
คอนี่กระดูกเด็กนะเนี่ย ไม่เกินสามเดือน
โอ้โห
อ๋อไม่เกินสามเดือน
ไม่เกินสามเดือนใช่
อันนี้ถ้าถ้า
แล้วแล้วหมอหมอว่าเมื่อไหร่หมอว่าเมื่อไหร่ผมผมผมจะ
ถ้าไม่
ผมจะดังอ่ะผมอยากเด่นอ่ะ
ดังแล้วดังแล้วเนี่ยผมผมไม่ผมไม่รู้จักคุณนะแต่ผมมีมีเซนส์ว่าคุณต้องชื่อคุณเปาอ่ะ
ในเมือง อ่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะอันนี้ผม
มึง
ใช่
ผมมองด้วยจิต
รู้รู้ได้ไงอ่ะ
ผมมองด้วยจิต
ตกใจมากเลยอ่ะ
ผมแนะนำนะ คุณไปทำทำเรื่องเกี่ยวกับไอทีคอมพิวเตอร์
ไอ้
รุ่ง
โอ้ย
อ๋อให้ผมเริ่มทำไอทีใช่ไหม
ใช่ใช่
กูล้มไอ้เหี้ยกินปากหมอปลาแรงอ่ะ
ใช่ใช่
ฮัลโหลกินปากหมอแรงเอาสักสลบเลย
เจออยู่อะครับว่าแบบตัวตนผมที่แท้จริงเป็นยังไงครับ
ถ้าตัวตน
ติดมากตอนนี้ผมหาทางผมคือตอนนี้ผมหาผมมีปัญหา
กูสลบเลยกินปากหมอคนแรงไงเหี้ย
คุณติดนะ
ครับ
ถ้าคุณไปไปจากไอ้เนี่ยไอ้คนขับแท็กซี่ได้เนี่ยคุณจะรุ่งกว่านี้เยอะ
โอ้โห
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
เฮ้ยไอ้หมอว่ามึงมีปัญหาเรื่องสรรพนามแล้วปากมึงเหม็นเมื่อกี้กูสลบกงไปเลย
ใช่เหรอ
เออมึงไม่เห็นเหรอที่กูนอนอ่ะ
กูถือศีลกูกินอะไรไม่ได้แปรงฟันไม่ได้
อ๋อปากมึงเหม็นจริงนะเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วเอาเงินกูมาโอนมาให้กูคืนด้วยแปดหกสี่
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเสกคาถาใหม่อาสามเฮเซเฮ
ว่ามึงหลอกกูแล้ว
ซาซาเฮอาซาได้มาแล้วสี่พันกูไปละบ๊ายบาย
หาแดกเนาะไอ้เวนพี่กินปากไอ้หมอเฮ้ยเอ๊ะเยอะเฮ้ยหมอเต้นหน้าอะไรเนี่ยหมอปลาเต้นบึ้จำบึ้ดเหรอ
ใช่ได้สี่พันฉลองนี่
ไอ้ไอ้หมอสรุปมึงให้กูไปทำไอ้นี่ใช่ป่ะอุปกรณ์คอมน่าจะขายดีใช่ป่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูบัญชีก่อนดูบัญชีก่อนนะอ่า
เฮ้ยหมอดีๆทำไมผมไม่ได้ปลดแท็กซี่สักทีเป็นเพราะอะไรผมโดน
หมอไม่มีแววไว้ตัวนี้
ผมเป็นเพราะอะไรอะผมไม่ได้ปลดแท็กซี่สักทีหมอเป็นเพราะอะไรครับ
ก็ผมบอกแล้วไงตอนคุณไอ้นี่ลงมาตอนที่คุณจะมาขับแท็กซี่วันแรกอะคุณตกลงมา
ครับ
แล้วคุณโวยวายอยู่แถวเนี้ย ตอนที่คุณเป็นตัวเขียวๆอะ
ครับ
เออตอนนั้นน่ะ คุณโดนของ
ครับ
โทษครับอันนี้มึงดูมึงดูมึงดูดวงหรือมึงดูสนายครับ
อ๋อกูดูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนาน
อ๋ออ๋อ
ใช่กูก็เอา
หมออย่าหลุดดิสัตว์
ปนๆไปหมด เออปนปนๆไปหมดแหละนะ
อ๋อหมดปนกันนะเนาะ
มันสไนกูไอ้สัส
ไง
อ่า
เออ
อ๋อไอซีก็คือดูดวง
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม
อันนี้หาแดกกับประชาชนเหรอครับเนี่ย
เนี่ยแหละโดนคนแรกเลยมึงเนี่ยสี่พันเนี่ย
มึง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 จะดู ยูทูบ มาแล้วมึงบอกมึงดูดวงไม่ได้แล้วไอสัตว์หมอไอเหี้ย
เอออย่างน้อยกูก็ได้สี่พันนา
ไอสัตว์อ่าเล่นแล้วกูแล้วไงกูแทงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้หมอปลาหลอกผมแล้วมันบอกผมอีกสามเดือน
ไอหมอปลาก็บอกให้กูไปขายคอมจะได้รวยอ่ะไอสัตว์
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงให้กูไปขายคอมหาอะไรหาหาตัวตัวที่
แล้วแล้วเราหมอปลาไม่อยากรวยบ้างเหรอครับเอาแต่บอก
มึงเคยดูดวงตัวเองป่ะสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้หมอ มึงดูดวงตัวเองด้วยไอ้เหี้ยมึงก็อาจจะตายในไม่ช้าตอนเนี้ย
ดูแล้วดูแล้ว
กูพูดเลย
พวกเยอะพวกเยอะเอ้ยอาร์ตอาร์ตอาร์ต
อ่ะอ่ะอ่ะหมอวิ่งไงสัตว์
วิ่งป่าลา
หมอดิ
เอาหมอดิพี่เอาหมอดิ
ว่าให้ส่งคน
เอาหมอดิเอาหมอดิ ฮะเอาเงินกูมาดิหมอถ้ามึงไม่เอาเงินมาตรงเนี้ยสี่พันนี่ไงนี่ <laughs> โดนกรีดเด็
เดี๋ยวครับ
โอ้พี่เปาก็ตึงเกินพี่
บอกแล้วไงว่าทีหลังอย่าไปเลยไปหลอกเขาแต่ยัง
ไอ้เหี้ยหลอกผมไปสี่พัน
พี่เปาพี่เปา
อย่าไปหลอกเขา
ลุงอ่ะลุงเพื่อนมันเหรอ
พี่เปาครับ
ลุงเพื่อนไอ้หมอปลาปะเนี่ยยัดด้วยคนไหมเนี่ย
ติดติดติดรถมาครับติดรถมาครับ
ไอ้เหี้ยหลอกแดกผมไปสี่พันเนี่ยบอกว่าดวงผมจะออกจากแท็กซี่สามเดือนเนี่ย
ใช่เหรอ
เออหมอปลาบอกว่ามันดูดวงให้ผมมันบอกอีกอีกสามเดือนผมถึงจะปลดแท็กซี่อ่ะดูมันพูดดิ
ก็น่าก็น่าจะต้องรอสักสามเดือนนะ
เฮ้ย
ตบปาก
เฮ้ยมึงเป็นหมอเหรอมึงดูเนี่ย
นั่นแหละคุณต๊อตตีออกแท็กซี่อะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้หมอปลาดูดวงบอกว่าผมมีพวกผีแบบเล่ร่อนมากดผมไว้ไม่ให้ผมออกจากแท็กซี่มันบอกสามเดือนอ่ะ
โอ้ไม่ถึงหรอก
นี่ไงหมอปลาเลยระยำอยู่เนี่ยหมอว่าผมขอขอกระทืบขออนุญาตกระทืบศพหมอซ้ำนะ
เอาก่อนเลย
พี่นี่หน่อยผมจะกระทืบศพ
พี่เปาครับ
เดี๋ยวกูมัดเดี๋ยวกูมัดตาสั่งให้ครับ
เสื้อสีขาวผมว่างนะฝั่งสีขาวเห็นปะน่าจะสวยอยู่นะพี่
ส่งตัวแทนมาคุยส่งตัวแทนมาคุยดิ
ได้ครับได้ครับ
หรือจะเป็นหมออ่ะอย่ามาหาแดกเข้าใจยังทำอาชีพสุจริตไอสัตว์
ใช่ครับใช่ครับ
หวังดีจากเปา I have ซี พี ยู ไอสัตว์มีปัญหาแปดแปดแปด แปดแปดแปดมึงโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีอะไรโทรมาแค่นั้นแหละ
ใช่
กูจะได้กลับก่อน
เนี่ยคือจุดจบของการหลอกลวงคนอื่นเขาไอ้เหี้ยเข้าใจยังแหมกูได้สี่พันกูได้สี่พันเต้นใหญ่เลยกูได้สี่พันมึงรอหมอมาชุบเถอะไอ้สัตว์
ใช่แล้วพูดจาแบบกวนส้นตีนผมด้วยพี่เปาแล้วบอกว่าอีกสามเดือนนะผมจะปลดแท็กซี่ผมจะปลดเดือนนี้แม่งบอกอีกสามเดือน
ไอ้เหี้ยตรวจเจาะจะสามเดือนน่ะกูก็รู้ไอ้เหี้ยถามกูกูหมอเปากูก็ตอบได้ไอ้สัตว์
อะไรกระถาอะไรผมก็ไม่รู้ด้วย
พูดดิพูดดิเอาลืมไปพูดไม่ได้ <laughs> ลุกดิลุกดิเอาลืมไปลุกไม่ได้สัตว์สลบอยู่ <laughs> สภาพไอ้สัตว์
หลอกแดกเนี่ยนะ
เออ
หมอปลาไม่เรียกหมอมาช่วยล่ะ
ทีเงียบไอ้สัตว์โถเมื่อกี้ยังกากันอยู่เลยกาไก่กับกูดิขากาไก่กับกูดิสัตว์กาไก่ดิ
เอาเงินผมไปด้วยครับสี่พันนะครับหมอครับตัดหนวดตัดเขาเลยนะครับหมอปลาพี่พาผมไปรีหลอดหน่อยดิ
แป๊บนึงดิเดี๋ยวกูดูหมอปลาก่อนมีอะไรบ้าง
มันน่าจะมีแต่เครื่องสำอาง
หมอปลามีกุ้งขาวสภาพหมอไอ้สัตว์
มีอะไรนะ
สบู่มีเงินสดมีมีโทรศัพท์มีมาม่าไม่เอาหรอก
มาพี่บาสเร็วผมจะรีเลือด
แป๊บนึงเดี๋ยวกูต้องรอหมอปลาก่อน
แล้วผมไปรีหลอดแป๊บนึงนะพี่
เออได้มึงจะไปจีบสาวอีกดิ
ไม่ใช่ผมเมื่อกี้ล่วงไงมันหลับ
เฮ้ย
อยู่กับหมอปลาไปนะพี่เดี๋ยวผมไปรีหลอดแป๊บนึงไอ้ไอ้ก้า เขาเล่นขำๆครับเขาเล่นขำๆกัน ถามใหม่แล้ว เฮียเงินไม่พอนอนฮัลโหลลุง
อ่ะครับ
ขอเงินพันดิผมจะนอนอะ
โอ้โหลุงยังไม่มีอะไรลุงเพิ่งเข้าเมืองมาเนี่ย
มาดิต๊อดต๊อดเดี๋ยวให้มา
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
พี่ชื่ออะไรอ่ะอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
เร็วๆผมจะตาย
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตอนครับแปดหกสี่ครับแปดหกสี่ครับ
ไม่แล้วมีอะไรโทรมาได้ไหมครับ
ได้ครับ
เลขอะไรต๊อดเลข
เอาเอาแบบ
แปดหกสี่ครับแปดหก
ตีอย่างเงี้ย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
แปดหกสี่ครับแปดหกสี่
นี่เห็นนะเป็นพ่อของน้องสาวเนี่ยเลยให้นะ